เย้ พี่บอสกลับมานั่งที่แล้ว <laughs> ค่ะเข้ามาอยู่ในช่วงที่ 2 แล้วนะคะกับรายการ channelvthailand Asian Hero ค่ะ รายการที่เปิดพื้นที่นะคะ เพื่อนๆ เข้ามาเล่าเรื่องราวของศิลปิน asian คนโปรดได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้นะมีคนโทรมาเล่าเรื่องราว asian ของศิลปินคนโปรดด้วยตัวเขาเองแล้วด้วยนะน้องเบล
ค่ะ
จะบอกน้องคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้โทรมาจากเมืองไทยด้วยเขาโทรมาไกลเลย
เอ๊ะแล้วเขาจะโทรมาเรื่องอะไรอะคะพี่โบ๊ท
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห ไม่ค่อยเลย
<laughs>
รับสายเลยดีกว่าค่ะ
รับสายเลยดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
เย้สวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่ออ๋อค่ะ
น้องอ๋อ
อ๋อ ค่ะ
โอเคครับน้องอ๋อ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 เป็น
ค่ะ
fanclub ของ yoona ใช่ไหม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 
ใช่ละค่ะ yoona แล้วก็ Girls' Generation ทั้งวงเลย
นี
ค่ะเมื่อกี้บอกด้วยว่าน้องอ๋อเนี่ยไม่ได้โทรไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วโทรมาจากไหนคะเนี่ย
่ ครับ อืม
โทรมาจากเกาหลีค่ะ
안 녕하세 요
นี่อันยองเลยโหนี่คือ
ใช่ไหม
น้องทุ่มทุนถูก
เกาเจอ
นี
นี่อั่นยองน้องโทรมาไกลเลยเราต้องรีบใช้เวลาให้คุ้มค่าสงสารน้อง
เออเร็วเดี๋ยวเสียดายตังค์มา
ไปทำอะไรที่เกาหลีมาครับน้องอ๋อ
ก็ทำโปรเจกต์อะค่ะของขวัญวันเกิดมาให้ yoona
อ่า
อ่าใช่นะต้องบอกก่อนแล้วกันว่าวันนี้เนี่ยคือวันเกิดของ
ค่ะ
yoona ไงนะครับ
ค่ะแล้วของขวัญเป็นอะไรคะ เรารวบรวมมายังไงเอ่ย
อืม
ก็ตั้งแต่ช่วงหลังคอนเสิร์ตที่ Girls' Generation มาเมืองไทยค่ะประมา
โ
ค่ะ
ณปลายเดือนพฤษภาแล้วก็ได้เปิดกระทู้ทำการ
ห
donate นะคะให้
ค่ะ
สมาชิกบอร์ดหรือว่าคนที่แบบรัก yoona อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ร่วม donate เงินกันเข้ามาในบอร์ดแล้วก็ให้ส่งข้อความอะค่ะเป็นข้อความอวยพรหรือว่าข้อความแบบพิเศษความรู้สึกดีๆถึง
ค่ะ
yoona เนี่ยให้ส่งเข้ามาแล้วก็เราก็รวบรวมข้อความเหล่านี้มาทำเป็น
อืม
message book นะคะแล้วก็
อ๋อ
ค่ะ
ใช้เงินจากที่แบบสมทบเข้ามาเนี่ยในการที่แบบไปทำเล่มนี้ด้วยแล้วก็ซื้อของขวัญชิ้นอื่นๆให้
ครับ
อื
กับ yoona ด้วยประมาณ
ม
อืม
นี้
แล้วซื้อของขวัญเป็นอะไรคะน้องอ๋อ
ครับ
ก็ของขวัญมีหลากหลายแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้โพสต์ลงบอร์ดแต่ว่ากะว่าแบบสรุปว่าภารกิจเสร็จสิ้นเดี๋ยวเราจะสรุปให้ฟังว่าของขวัญทั้งหมดมีอะไรบ้างก็อย่างเช่น message book ก็เป็นเล่มนะคะเป็นเล่ม
ค่ะ
ครับ
เล็กๆก็คือทำ
อืม
อืม
แบบเป็นหน้าน่ารักน่ารักลายลีลักคุมะ yoona เขาชอบลีลักคุ
อ่า
อืม
ใช
มะมากแล้ว
ค่ะ
่
ก็เป็นพวก เสื้อเป็นพวกของใช้เกี่ยวกับลีลักคุมะพวกหมอน
อืม
พวกผ้าห่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
อ่า
เป็นพวกอโรมาที่แบบบ่งบอกถึงความเป็นไทยนิดนึงให้เขาแบบรู้สึกว่าเอ้ยนี่เป็นของขวัญจากประเทศไทยนะก็รวบรวมให้แบบหลากหลายอะค่ะแล้วก็
อ๋อ ค่ะ
เออ
เอามาส่งให้ yoona
จริงเอออันนี้ดีนะเพราะว่ามีของที่มีความเป็นไทยอยู่ด้วยอะไรอย่างนี้แล้วงี้แสดงว่าที่เราไปที่เกาหลีก็คือเอาไปให้เขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเอามาให้
โอ้ยแล้วเราเอาไปให้ที่ไหนยังไงเนี่ย
อืม
ไปที่ SM หรือว่ายังไงครับ
ก็ลอง plan ไว้ว่าจะแบบตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะจะไปส่งที่ SM Town หรือเปล่าที่สังกัดเขาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้ก็คือมันเป็นช่วงปิดกล้องอะค่ะ Love Rain ก็ลุ้นว่าแบบ
อ๋อ
อืม
จะเจอไหมอะไรเงี้ยก็บังเอิญ
ค่ะ
เป็นไงเป็นไง
ว่าวันนั้นเมื่อวานซืนวันที่ 28อะค่ะก็คือ
ค่ะ
ครับ
ปรากฏว่าเป็นวันปิดกล้องพอดีแล้วก็yoona มีการถ่ายทำที่บ้านสีฤดูก็เลยแบบไปแล้วก็ปรากฏว่าได้เจออะไรเงี้ย
โอ้
ว้าว
ก็เลยแบบ เอาไปให้ที่นั่นเลย
ได้เจอด้วย
เฮ้ยได้ให้กับตัวป่ะครับ
ก็คือจริงๆแล้วว่าถ้าเขาทำงานอยู่เนี่ยเราไม่สามารถให้กับมือได้แต่ว่า
อ๋อ
คือมีทีมงานพา manager ของ yoona ค่ะโดยตรงของ
ค่ะ
Girls' Generation เนี่ยเข้ามารับของจากมือก็คือเอาแบบไปเก็บในรถเลยรถที่แบบ yoona ใช้นั่งมาถ่ายทำเนี่ยค่ะก็
ว้าว ค่ะ
ว้
ว้า
คือ
าว
วค่ะ
ถ้าถึงมือ manager เนี่ยถึงมือ yoona แน่นอนอะไรเงี้ยก็
นี
นี
โอเคก็
่
่
ถือว่าภารกิจ
ค่ะ
เสร็จสิ้นไปด้วยดี
แล้วอย่างนี้ถามหน่อย
โอ้โหเก่งมาก
เราได้เห็น yoona แบบจริงๆแบบตัวเป็นๆเดินไปเดินมาแบบใกล้ๆเลยไหมครับ
เห็นค่ะที่เป็นรอบล่าสุดใช่ไหมคะ
ครับครับที่เราเอาของขวัญไปให้เนี่ย
ก็ ที่กองถ่ายก็เห็นค่ะเพราะว่าจริงๆก็เห็นตอนที่ลงรถมาครั้งแรก
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าระหว่างถ่ายทำเนี่ยถ้าเกิดเขาถ่ายอยู่เนี่ยคือเขาก็จะแบบไม่ได้ให้เข้าไปตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
อืม
มันก็จะมีช่วงที่เบรกyoona ก็เดินออกมาทานอาหารข้างนอกแบบภัตตาคารไกลๆก็คือเดินเล่นออกมาเลยอะไรเงี้ยก็
ค่ะ ค่ะ
อืม
เจอแบบทั้งไปทั้งกลับระยะไกลๆก็แบบโบกไม้โบกมือไปอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
โอ้ ยเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างครับที่ได้แบบไปใกล้ๆขนาดแล้วก็ได้มอบของขวัญให้เขาด้วย
ก็รู้สึกดีค่ะเพราะว่าจริงๆเราจริงๆวันนั้นเช้าวันนั้นเราก็คิดไม่ออกว่าเอ๊ะวันนี้เราจะเจอไหมแบบคือด้วย
ค่ะ
ครับ
ความที่เราก็จะกลับพรุ่งนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็แบบยังไม่ได้ส่งของเลยอะไรเงี้ยก็แบบ
ค่ะ
ก็ลองเดาว่าเขาน่าจะแบบเอ๊ะน่าจะไปที่นี่หรือเปล่าสุดท้ายแบบปรากฏว่าการคาดเดาเป็นจริงอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ
โชคดี
ดีใจ
อืม
ด้วยเนาะ
มากอะไรเงี้ย
เหมือนแบบภารกิจทุกอย่างมัน complete อ่ะเออมัน
ใช่
อ่า
สำเร็จเลย
ใช่ใช่ค่ะ
แบบนี้ อีกหนึ่งอย่างดีกว่าให้น้องอ๋อนะคะอวยพรวันเกิดให้yoona เลยดีกว่าค่ะ
ครับ
ก็ขอให้yoona มีความสุขมากๆเนาะก็จริงๆ yoona ก็เป็นคนน่ารักอยู่แล้วนะคะแฟนๆถึงได้รักก็ยังไงก็แบบให้น่ารักอย่างนี้ตลอดไปให้สุขภาพแข็งแรงเพราะว่าyoona
ครับ
ก็ทำงานเยอะเนาะเพราะเดี๋ยวก็แบบเดี๋ยวก็เตรียมอัลบั้มใหม่อีกอะไรเงี้ยหลัง
ครับ
ค่ะ
จากจบละครก็คงมีเวลาแป๊บนึงแล้วก็อยากให้แบบสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงดูแลสุขภาพแล้วก็
อืม อืม
ยังไงก็แบบ นะก็เป็น หนึ่งในสมาชิก Girls' Generation นะคะ
ค่ะ
ให้กับแฟนๆที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะคะ
ครับ อ่าโอเคเยี่ยมมากเลย
นี่ ค่ะ
เราทำเว็บไซต์ให้เขาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น่าไหนลองพูดหน่อยละกันโปรโมทหน่อยละกันมีเว็บอะไรบ้างหรือว่ามี Twitter หรือว่า Facebook อะไรบ้างไหมครับ
มีเว็บไซต์ค่ะเว็บไซต์ sarangheyun.com นะคะ www.sarangheyun.com
อืม
ค่ะ
ก็คือเป็นการบอกรักyoona
ครับ
ค่ะสรังเฮก็แปลว่ารักใช่ไหมคะแล้วก็ยุนก็yoona
รัก ครับ
ค่ะก็เว็บนี้เปิดได้ประมาณ1ปีเพิ่งครบรอบไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เองวันที่
อืม
อ
1นะ
อืม
ืม
คะก็
ครับ
ค่ะ
นะคะก็มีการจัดงาน meeting ไปครบรอบ1ปีแล้วก็ birthday yoona ด้วย happy birthday จุดเค้กเป่าเทียนอะไรเงี้ย
อืม
อ๋อครับใน
แล้วก็มี Twitter
อือฮึ
@สลาฮยุนก็คือตรงตัวเลย @สลา
เหมือนกันอัน
อ๋อเหมือน
ฮยุนนะ
เดียวกัน
กัน
ใช่
ค่ะ
อืม
แล้วก็มี Facebook ให้ติดตามได้ก็คือไม่ว่าจะอัพข่าวหรือรูป
ครับ ไปไลค์
ค่ะ
ก็คือจะมีทุกช่องทางค่ะว่าอัปเดตว่าบอร์ดเรามีการอัปเดตอะไรบ้างติดตามได้
ครับ อืมนี่ไงนี่มีรูปตอนถ่าย
อืมโอ้โห
Love Rain ด้วยเจ้าสาววิ่งอะไรอย่างนี้
ว้าวโอเค
นะก็ติดตามได้นะครับที่นี่ก็จะอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับแฟนๆก็ไปกดไลค์ได้เลยนะครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะนอกจากซีรีส์เรื่อง
อืม
Love Lane เนี่ย ที่เพิ่งปิดกล้องไปนะคะตอนนี้เนี่ย
อืม
yoona เนี่ยเขามีผลงานอะไรใหม่ๆบ้างหรือเปล่าคะ
อืม
ผลงานใหม่ใช่ไหมคะก็ นะก็ระหว่างนี้รอแทที่ซอสมาชิก3คนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ออกอยู่
ผมอืม
ระหว่างนี้ใช่แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าวันที่27ก็จะมีเนาะ
อ๋อใช่ใช่
วางแผน
เพลงใหม่
ค่ะก็คือเป็นผลงานใหม่ก็เป็นซิงเกิลที่ญี่ปุ่นค่ะเป็น
อืม
ค่ะ
ครับ
อัลบั้มใหม่บาบารัสซี่นะคะวันนี้ก็
อ่า นี่
teaser เพิ่งออกเป็นวันแรกเองเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาปุ๊บ
ใช่ ไปดูซะน้องเบล
เมื่อวานมีข่าวดี
อื
ใช่วันนี้ก็มี
ม
teaser แล้วก็เดี๋ยวก็คงแบบได้เห็น
ครับ
ลุคอีกแบบหนึ่งเนาะของ yoona แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกอีกทั้ง8คน ได้ในเร็วๆนี้
อืม
ได้ค่ะ
ครับ
น่าติดตามมากเลยค่ะ
ยัง ได้แล้วไหนๆน้องอ๋อพูดถึง yoona แล้วน้องอ๋อคิดว่า yoona เนี่ยเปรียบเหมือนสีเนี่ยเหมือนสีอะไรครับ
จริงๆถ้านึกถึงวงสีชมพูใช่ไหมถ้านึกถึง yoona ชอบน่าจะเป็นสีขาวนะเพราะรู้สึกว่าแบบ
อืม
yoona เขาแบบเป็นคน แบบน่ารักอะบริสุทธิ์อะไรเงี้ยคือ
อืม ครับ
เขาจะแบบนะก็คือชื่อของเขาอะ
อ่
อ๋อ
ชื่อจริงๆก็น่าจะตรงกับเขา
า ค่ะ
ชื่อ yoona แปลว่าเด็กที่ใส่ซื่อบริสุทธิ์ซึ่งแบบจริงๆ
ก็เป็นสีขาว
yoona เขาก็จะเป็นคนที่แบบ ภาพลักษณ์เนี่ยสวยสง่า
ครับ
ค่ะ
บริสุทธิ์อยู่แล้วนะคะแต่ว่าแล้วก็นิสัยเขาก็จะเป็นคนแบบว่าซนๆอาจจะซนๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ถือว่าเป็นความแบบอ่ะไร้เดียงสาน่าเอ็นดูอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่า
อืม
อืม
ครับ
สีขาวน่าจะเหมาะกับ yoona นะ
อ่า
นี่
นี่โอเคนะสีขาว
ค่ะ
ค่ะ
นั่นเองตรงกับเราเราก็บอกว่าสีขาวเหมือนกัน
พี่บอสแต่ว่ามันคนละความหมายเปล่า
<laughs> ไม่สุดท้ายก็สีขาวเหมือนกันอะไรอย่างงี้ไงอืม
โอเคอะให้น้องออกเรื่องหนึ่งมิวสิกวิดีโอนะคะมาเปิดในรายการ Asian Hero เลยค่ะ
ก็คงย้อนไป อัลบั้มแรกเลยละกันค่ะ
ค่ะ
อืมทำ
Into the New World ก็เป็น MV ตัวแรกที่ทำให้รู้สึกหลงรัก yoona แล้วก็สมาชิก Girls' Generation
นะโอเค
อืม
จนติดตามมาทุกวันนี้เอาเพลงนี้ละกันค่ะ
นี่
ครับเหตุผลครบเลยจริงๆต้องขอบคุณนะเดี๋ยวเราเปิดให้นะน้องอ๋อขอบคุณมากๆเพราะว่าโทรทางไกลมาด้วยจากเกาหลีนะครับก็ยังไงก็เดินทางกลับวันไหนครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
เดินทางกลับพรุ่งนี้แล้วค่ะ
กลับพรุ่งนี้แล้วให้เดินทางกลับอย่างปลอดภัยนะคะ
อ่า นะ ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับที่โทรเข้ามานะครับขอบคุณครับน้องอ๋อขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ผม
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย นี่แสดงว่าเขารักจริงน้องเบลโอ้โหโทรมาจากเกาหลีเลยเป็นไงล่ะ
โอ้โห น่ารักมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้นี้น้องออกก็พูดไปแล้วนะคะว่าเปรียบ yoona เนี่ยนึกถึงสีขาวเลยนะสำหรับใครหลายๆคนนะคะที่มีศิลปินในดวงใจเนี่ยช่วยกันนึกมาด้วยนะว่าถ้าเกิดว่านึกถึงศิลปินของคุณเนี่ยจะเปรียบกับสีอะไรดีนะคะส่งมาบอกเราได้ทุกช่องทางเลยนะ
อืม ครับ
SMS Facebook นะคะ Twitter ก็ได้หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ
ทวิตเตอร์ก็ได้
02-207-6700 ค่ะ
ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาอ่าน SMS Facebook แล้วก็ Twitter กันครับผมแต่ว่าตอนนี้นะน้องเบลเดี๋ยวเราไปชมมิวสิกวิดีโอดีกว่านะครับที่น้องอ๋อขอมานั่นเอง
ค่ะ ได้ ได้เลยค่ะ กับเพลงนี้นะคะ Into the New World ค่ะจาก Girl Generation ค่ะ
ครับ
이제 그만 깨어나 넌 나의 superstar.